5 กรกฎาคม 2565 มาแล้วตารางรับเงินบัตรคนจน จ่ายค่าอะไรวันไหน รับเท่าไหร่ รับเงินสูงสุดกี่รายการ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ วันที่ 1 นะคะ เติมเงินซื้อสินค้า กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาท ได้รับ 300 บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท ได้รับ 200 บาทต่อเดือน และก็มีค่าก๊าซหุงต้มนะคะจำนวน 100 บาท ระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ค่ารถโดยสารบขส 500 บาทต่อเดือน รถไฟฟ้าขสมก 500 บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และในวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 50-100 บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงกรกฎาคม 2565 ท่านจะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษายนถึงกันยายน 2565 เงินในส่วนนี้สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ และในวันที่ 18 กรกฎาคม เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะคะ จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทนะคะ ผู้ที่ถือบัตรต้องเป็นผู้ชำระเอง ถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ และรายการสุดท้ายนะคะ วันที่ 22 กรกฎาคม มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการจำนวน 800 บาท เบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงเดือนกันยายน 2565 จะรวมเป็นเงิน 1,000 บาท กดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ